ยกนี้ฝ่ายน้ำเงินเปิดเกมบุก สามารถไล่ทันไม่ยากครับแค่2แต้มนั้น
การ
แค่2แต้มเท่านั้นครับ
เอ็กการปิด
ใส่แล้วมัน จังหวะพลิกดีๆบูมพลิกดีๆใจเย็น ลงข้างพลังหน่อยข้างพลังหน่อย ไปเลยขึ้นไป ขึ้นไป แนบไหลมาด้านนี้
เก็บไหล่ตัวเอง
แนบไหลมาด้านนี้บูม บูม เล็กเซลเลยเล็กเซลกระตุกหน่อยกระตุกปึ๊บปึ๊บ
เล็กเซล
ไม่บีบไม่บีบกระตุก ไม่บีบ
ปั๊มอะปั๊มอะ
รวมแล้วพลิกขึ้น พลิกขึ้นเด็กล็อกแขน
เดี๋ยวเตมี
ปล่อยครับปล่อยครับ
อ๋อ
เล็กข้างหน้านะครับ position ที่ยังไม่เสียเปรียบฉะนั้นมันยังอยู่ในรัดกันอยู่คุณจะบอกว่าให้หยุดเกมไม่ได้จนกว่าคุณจะพ้นจาก position นั้นแล้ว
การ
พร้อม เฮ้ย
บุกพลิกแนบไหลมาพลิก ไป ไป หาจังหวะถีบล็อกแขน บวมดูที่แขน แขนเขา
อีกเงินนาทีเกิน
โอเคไป
อะไรก็ได้
เร็วๆบุกพลิกหน่อยด่วน นาทีกว่าเองแขนดูแขนก็ดี
นาทีเดียวเหลือนาทีเดียว
ยืดแขนเยอะๆบุม พลิกตัวล็อกแขนดิ วิธีการมีนั่นแหละล็อกเลยเข้าแล้ว
เอาเลย
บิดตัวดิ
บิดตัวดิบิดตัวได้ไหม
บิดไปนิดเดียวเกาะแขนอีกข้างหนึ่งเราขึ้นมา แขนอีกข้างหนึ่งเราขึ้นมา เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมารับเยี่ยมเลย ข้างเดิมใจเย็น บุกเคลียร์แขนข้างนี้ก่อนเคลียร์แขนข้างนี้ที่เกาะคอเราก่อน
แขน
แขนข้างนี้ที่เกาะคอเรา
เคลียร์แขนเขา
ดึง
ต่อยไปต่อยไปต่อยได้ต่อยไป
ต่อยเลยต่อยต่อย ต่อยลำตัว
ตัวละ
นั่นแหละล็อกคอแขนสอดดิ
30 วินาทีเองบูม
สอดแขนสอดเข้าไป ชก ชกลำตัว
ลำตัวลำตัว
ไปชกไปเรื่อยชกไปเรื่อย
หาจังหวะ
เยี่ยมเยี่ยมสวย
ล็อกคอ
ล็อกเลยล็อกคอดึงล็อกคอดึง บูมล็อกคอดึง
ให้การหน่อยให้การหน่อย
บิดตัวขึ้นมาเด็กบูม
ให้การหน่อย
ล็อกนั่นแหละสวยแล้วเยี่ยมเข้าแล้วเข้าแล้วเร็วเร็วเร็วดึง
5 วิเอง
5 วิเดิมเดิมไม่เกี่ยวแล้วข้างบนไม่เกี่ยวแล้ว สวยงามสวยงาม
ขอให้เกี่ยว
ไอ้ที่จริงมันต้องพลิกขึ้นมาหน่อยเดียว
พอพูดต่อไป
ไม่รับหน่อยดิ
ไม่ทันมอง
ผู้ชนะได้แก่
แดง
ฝ่ายแดง